กระทรวงพาณิชย์เปิดงานเทใจคืนสุขสู่ประชาชนที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะเพื่อจำหน่ายสินค้าราคาถูกเป็นของขวัญให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ระหว่างเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทใจคืนสุขสู่ประชาชนที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่าการเปิดจำหน่ายสินค้าราคาถูกเป็นของขวัญให้ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ได้รับความร่วมมือจากทางภาคเอกชนและภาครัฐเพื่อแบ่งปันความสุขที่เป็นเพียงมาตรการหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนเท่านั้นแต่รัฐบาลมีมาตรการที่ยังต้องเดินหน้าผลักดันทั้งระยะสั้นและระยะยาวในการช่วยเหลือลดค่าครองชีพให้กับประชาชน นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำถึงการเชื่อมโยงและการเป็นห่วงโซ่ซึ่งกันและกันด้วยการทำงานบูรณาการเพื่อให้ประเทศเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคให้ได้ เนื่องจากนานาประเทศต่างให้ความสัมพันธ์กับเสถียรภาพของไทย จึงประกาศว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ นั้นประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนดังนั้นจึงต้องร่วมกันเดินไปข้างหน้าแก้ปัญหาเดิมหรือปัญหาเก่าเพื่อหยุดความขัดแย้งสร้างเสถียรภาพและความเข้มแข็งของประเทศให้ได้ โดยวันนี้มีภาคเอกชนหลายแห่งทั้งห้างค้าปลีกค้าส่งห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อเข้าร่วมโครงการและนำสินค้ามาจัดจำหน่ายในราคาถูกที่ทำเนียบรัฐบาล ขณะที่หลังจากนี้ก็จะเปิดโครงการจัดจำหน่ายที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าต่างๆแบบลดราคาทุกชั้นทุกแผนกในทุกสาขาทั่วประเทศรวม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย สาขา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน ราคาที่ลดอยู่ในระดับสูงสุดคือที่ร้อยละเจ็ดสิบซึ่งก็มีหลายหมวดและหลายประเภทอาทิหมวดอุปโภคบริโภคลดราคาร้อยละสิบถึงเจ็ดสิบ หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าลดสูงสุดร้อยละเจ็ดสิบส่วนหมวดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายลดราคาร้อยละสามสิบถึงหกสิบค่ะ